สวัสดีครับ วันนี้เรามาขยายเพิ่มขนาดไอคอนหรือปรับขนาดไอคอนบนหน้าจอในเครื่อง vivo z เจ็ด เอ็กซ์ กัน อันเนี้ย ในแทบทุกยี่ห้อมันก็มีให้คุณปรับนะอ่ะ มันจะปรับได้แค่ไหน ปรับเล็กปรับใหญ่ได้แค่ไหน เออ อันเนี้ยก็มาลองดูกัน อ่า มันจะปรับตรงไหนได้บ้าง เราก็ไปดู อันนี้ก็เอานิ้วคุณแตะบนที่หน้าจอคุณที่ว่างๆนะ ไม่ใช่แตะที่ไอคอนนะพี่นะ อ่าจากนั้นคุณก็จะเห็นคำว่านี่ตั้งค่าหน้าแรกตรงนี้นี่อ่ะกดลงไปในตั้งค่าหน้าแรก คุณจะเห็นเรื่องนี่อ่ะ เค้าโครงหน้าจอหลักตรงนี้อ่ะทำไมถึงมาพูดเรื่องการปรับขนาดของไอคอนมาดูอ่ะ ทำไมถึงเรื่องปรับขนาดไอคอนก่อน เพราะว่าถ้าคุณจัดไอคอนเรียบร้อยแล้วค่อยมาปรับขนาด คุณจะต้องมาจัดไอคอนใหม่ <laughs> ทำไมอ่ะ อ่าขนาดของไอคอนถ้าคุณชอบใหญ่ คุณจะต้องปรับให้มันเป็นสี่ต่อหก เพราะตอนเนี้ยที่เราเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบห้าต่อหก คือสังเกตมันจะเป็นไอคอนห้า ห้าแถวเห็นไหม แล้วก็จะแนวตั้งเนี่ยหกแถว โอเคอ่าแต่เราอยากจะให้มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มันเป็นสี่ต่อหกอ่าเราก็กดไปเป็นสี่ต่อหกตรงนี้อ่ากดจึ๊ก จะสังเกตเห็นว่าไอคอนเนี่ยมันมีลักษณะใหญ่ขึ้นอ่าแต่จำนวนเนี่ยมันก็จะน้อยลงอ่าแล้วก็เอ่อหน้าต่างอ่าเดี๋ยวนะไอ้โฟลเดอร์เมื่อกี้นี่ <laughs> เป็นเป็นเป็นไอคอนรวมหายไป คือสังเกตเห็นว่าถ้าคุณจัดเอาไว้แล้วพอคุณปรับมันเป็นสี่แถวปั๊บมันไอคอนที่คุณเรียงไว้มันจะมันจะมั่วตัวไปหมดต้องมานั่งปรับใหม่นะต้องมาเรียงใหม่ไม่ใช่ปรับใหม่มาเรียงใหม่เออนะอ่ะเราเสร็จแล้วเราถ้าเกิดเราขยายแล้วถ้าถ้าชอบให้มันใหญ่แต่ผมไม่ชอบให้ผมไม่ชอบให้มันใหญ่ถ้าคุณชอบให้มันเล็กก็ไม่ต้องปรับโอเคไหมเดี๋ยวไปปรับเล็กที่จุดหนึ่งอ่ะมา ถ้าเราชอบให้มันใหญ่ก็แนะนำให้เป็นสี่ต่อหกแล้วก็กดคำว่านำไปใช้ข้างล่างตรงนี้อ่านำไปใช้ปั๊บคุณก็จะสังเกตเห็นว่า ไอคอนมันมีลักษณะดูใหญ่ขึ้นอิ่มขึ้นอ่าและที่สำคัญ นี่ที่จัดไว้อืมปัดไปเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าไอ้ไอ้โฟลเดอร์รวมเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้แทนอะไรเงี้ยอ่า อืมนั่นแหละถึงต้องขยายไอคอนก่อนเพราะอย่างเงี้ยอ่าแล้วส่วนที่ขยายอีกส่วนหนึ่งนอกจากการปรับเค้าโครงแล้วเนี่ยเอานิ้วคุณแตะบนหน้าจอหลักเหมือนเดิมค้างไว้อ่าแล้วก็ไปกดที่ตั้งค่าหน้าจอหลักเหมือนเดิมมันจะต้องไปเลือกเอาดิมุมโค้งและขนาดของไอคอนตรงเนี้ยมันสามารถปรับได้กดลงไปตรงนี้อีกนี่กดลงไป อันนี้เนี่ยอย่างแรกที่เขาให้คุณปรับ ก็คือไอคอนที่มีแสดงบนหน้าจอเนี่ยมันเป็นทรงกลมเห็นไหมมันเป็นทรงกลมถ้าอยากให้มันดูใหญ่หน่อยก็แนะนำให้เป็นทรงเหลี่ยมแต่ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบอยากได้กลมให้มันกลมเหมือนเดิมไปอย่างนั้นแหละอ่ะมาให้เป็นทรงเหลี่ยมมันจะดูใหญ่หน่อยสำหรับผมนะอ่ะนี่อืมมันก็จะเป็นเหลี่ยมแบบมนๆน่ะอ่ามันก็มันก็โอเคนะดูดีส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องขนาดเล็กขนาดใหญ่ สำหรับคนที่ชอบเล็กก็สามารถปรับให้มันไปได้อีกสอง step ลงไปเล็กถึงขนาดไหนเนี่ยอืมขนาดไหนโอ้ก็อืม ถ้าชอบเล็กมากๆแนะนำให้เป็นสี่ต่อห้า ห้าต่อหกดีกว่า ไม่ควรจะเป็นสี่อ่ะอ่ะแต่เราชอบใหญ่เราก็ปรับมาตรงใหญ่สุดก็กดคำว่าใหญ่ไปเลยนี่เอามาใหญ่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 เลยสิพี่คุณโจ ครับให้มันมาสุดตรงนี้มันก็จะเป็นขนาดไอคอนที่ใหญ่ที่สุดอ่าเรียบร้อยเราก็กดย้อนกลับออกไปได้เลยกับปุ่มโฮมก็ได้อ่ามา ก็สังเกตเห็นว่าไอคอนบนหน้าจอของเราเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเออนะ ประมาณหนึ่งทำไมบอกว่าประมาณหนึ่ง บางยี่ห้อปรับได้ใหญ่กว่านี้แต่ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะเออผมว่ามันโอเคนะเออใช้ได้ละใหญ่โตมโหระทึกพอสมควรไม่น่าเกลียดจนเกินไปบางอันก็โอ้โหเป็นหม้อข้าวหม้อแกงเลย อันนี้แล้วแต่ชอบถ้าชอบอย่างงี้ก็ไปหายี่ห้ออื่นมาใช้แล้วกัน อ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการปรับขนาดของไอคอนขยายขนาดเพิ่มขนาดปรับลดปรับเล็กปรับใหญ่อะไรได้ก็ไปทำดูเอาก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ